สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการติดตั้งโคมไฟตะแกรงห้อยเหล็กสีดำสไตล์ลอฟถือว่าเป็นโคมไฟตะแกรงทรงเพชรรุ่น สี่ เก้าสิบเจ็ด บี ใช้กับขั้วไฟ อี ยี่สิบเจ็ด สามารถที่จะรับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ วัตต์ สายที่ให้มากับดวงโคมก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร สามารถที่จะปรับแต่งความยาวได้ตามที่เราต้องการขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของดวงโคมก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบ เซน คือสูง ยี่สิบ กว้าง ยี่สิบ น้ำหนักของดวงโคมก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมนะครับ เราก็จะไปดูอุปกรณ์กันสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด สามชุด แล้วก็ฝาครอบดวงโคมแบบทรงกลมกับแบบทรงยาวสี่เหลี่ยมตัวนี้มีให้เลือกสองแบบ ตัวนี้ก็จะเป็นโคมทรงเพชรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเริ่มประกอบอุปกรณ์โดยการใส่เดียน็อตตัวผู้เข้าไปในฝา คือด้านบนของฝาตัวนี้เราก็จะใช้น็อตตัวเมียล็อก แล้วก็ใช้ประแกปากไตประมาณเบอร์ สิบสอง ล็อกให้แน่นนะครับ เมื่อเราใส่ตัวที่หนึ่งก็ใส่ตัวที่สอง ทั้งหมดเขาก็จะมีอยู่สามชุดด้วยกันนะครับ เมื่อเราทำการประกอบเสร็จ หลังจากนั้นก็พลิกถาดขึ้นมา ซ้ายนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบเข้าไปในเดียน็อตตัวผู้ เราก็ใส่น็อตตัวเมียเป็น พี วี ซี หลังจากนั้นก็สอดสายเข้าไปในเดียของน็อตตัวผู้ตัวนี้ แล้วก็ปรับสายตามขนาดที่เราต้องการ แล้วก็ใช้น็อตตัวเมีย พี วี ซี ขันล็อกเข้าไปนะครับ เขาก็จะไปบีบเดีย พี วี ซี ตัวนั้นล็อกสายให้แน่น เพื่อไม่ให้ดวงโคมหลุดร่วงลงมาได้ เมื่อเราทำการประกอบตัวที่หนึ่งหลังจากนั้นก็ประกอบตัวชุดที่สองต่อเลยนะครับ การประกอบชุดที่สองก็เหมือนกันกับชุดที่หนึ่งนะครับ แต่การปรับสายเราสามารถที่จะเรียกปรับได้สองแบบ หนึ่งคือปรับระดับความสูงต่ำเท่ากัน หรือแบบที่สองนะครับ หรืออาจจะเล่นแบบต่างระดับ แต่ตัวนี้เราก็จะปรับต่างระดับนะครับ เมื่อเราทำการประกอบอุปกรณ์เสร็จหลังจากนั้นเราก็จะไปดูจุดที่เราจะทำการติดตั้ง เราก็ทำการวัดหาขนาดกึ่งกลางของฝ้าที่เราจะทำการติดตั้งโคม เมื่อเราทำการวัดหาขนาดกึ่งกลางของฝ้าได้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะนำขาห้อยของดวงโคมตัวนี้ขึ้นไปทำการ mark เมื่อเราทำการ mark เสร็จก็ทำการเจาะรู แล้วก็นำ ขาตัวนี้ขึ้นไปทำการติดตั้งนะครับ การติดตั้งเราก็อาจจะใช้ลวดหรือว่าสายไฟในการดึงก็ได้ เพราะว่าน้ำหนักโคมมีไม่มากเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เราก็จะใช้สายไฟ ที เอช ดับเบิลยู เบอร์สี่ในการดึงของดวงโคมนะครับ ดึงขึ้นไปยึดเข้ากับโครงฝ้าอาเสหรือว่าจันทันของโครงหลังคาก็ได้ หลังจากนั้นเราก็นำถาดชุดของดวงโคมขึ้นเป็นทำการติดตั้ง เมื่อเราทำการติดตั้งก็ขันน็อตตัวเมียอย่าเพิ่งขันแน่น แล้วก็ทำการต่อสายของชุดดวงโคมเข้ากับสายเมนที่เราเดินผ่านสวิตช์เอาไว้ แล้วก็ใช้ไวนัทในการล็อก ใช้เทปพันสายพันนิดหนึ่งก็ได้ สายชุดดวงโคมตัวนี้เราก็ปล่อยให้ยาวนิดหนึ่งนะครับ เวลาเราติดตั้งความสูงต่ำของดวงโคมไม่ได้ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้อีกทีหลัง เมื่อเรา ปรับแต่งเสร็จนะครับ เราก็ทำการเก็บสายเข้าไปในถาด แล้วก็ นำถาดขึ้นไปเข้าประกอบเข้ากับขายึดห้อยดวงโคม แล้วก็ใช้น็อตตัวเมียตัวนี้ขันล็อกให้แน่นเลยนะครับ เมื่อเราทำการประกอบฝาชุดดวงโคมเข้ากับขาห้อยเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการติดโคมตะแกรงทรงเพชรตัวนี้เข้ากับขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ก่อนที่เราจะทำการประกอบโคมทรงเพชรตัวนี้เข้าไปนะครับ เราก็จะต้องทำการถอดน็อตตัวเมียออกจากขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ออกมาก่อน หลังจากนั้นก็ใส่โคมตะแกรงทรงเพชรตัวนี้เข้าไป แล้วก็ตามด้วยน็อตพลาสติกขันยึดให้แน่นเลยนะครับ เมื่อเราทำการใส่ชุดที่หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยชุดที่สอง แล้วก็ชุดที่สาม ตัวนี้ก็เป็นน็อตตัวเมีย พี วี ซี ที่ขันเข้ากับขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด เข้าพอดีเลยนะครับ คือน็อตตัวนี้เขาก็จะมากับชุดขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด เมื่อเราทำการประกอบโคมตะแกรงทรงเพชรเข้าไปเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ตามด้วยหลอด แอล อี ดี ขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ หลอดตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกสีแบบไหนสีขาว สีแดงสีส้มหรือว่าสี warm white แต่ตัวนี้ก็จะเป็นสี warm white แล้วก็ใช้หลอดวินเทคเป็นหลอดตกแต่งนะครับ มีทั้งหมดสามหลอดด้วยกันเมื่อเราทำการใส่หลอดเสร็จหลังจากนั้นก็ทำการทดสอบระบบไฟโดยการเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ ก็ นะครับเป็นลักษณะของฝ้าหลุมมีไฟซ่อนหลุมดาวไลท์ก็สี่มุมนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นลักษณะของไฟห้อย สวยงามนะครับ เข้ากับบ้านสไตล์ลอฟพอดีเลยครับสำหรับโคมไฟตะแกรงสีดำทรงเพชรตัวนี้เราก็สามารถที่จะติดตั้งภายในห้องครัว ห้องทำงานหรือว่าห้องรับแขกก็ได้ แต่ถ้าเราอยากจะได้แสงสว่างมากกว่านี้ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนหลอดไฟให้มีกำลังวัตต์มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการตกแต่งภายในห้องให้เกิดความสวยงาม แล้วก็ให้ได้บรรยากาศเข้ากับบ้านสไตล์ลอฟนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ